สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU ได้นะครับผมตอนนี้เรา มาดูโครงการของพี่เหน่งนะครับ โครงการของพี่เหน่งไม่ได้ sorry
ยายยังว่าห้องน้ำอะไรสวยกว่าบ้านยาย
ถ้ามันชื้นมันจะหลุด
ฮะเจออะไรอีก
เฮ้ยอะไร ฮะ
ไม่
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
โหพี่เหน่งพี่เหน่งพี่เหน่ง
ตกใจหมดเลย
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เฮ็ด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 
อะไรเนี่ยเมย์
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้
เฮ้ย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 
ว้า
เฮ้ย
ว
โอ้
ว้าว
โอ้ย
พี่เน่งได้ยินไหมแอนบอกว่า
อะไรเนี่ย
อันนี้ต้องกินนะ
มันอยู่ใต้ดินนะ
เหรอ
ได้ยินไหมตอนแรก
มันแตกหมด
โอ้
เฮ้ย
เลย
มันขึ้นไม่ได้
อันนั้นแหละพี่เน่งลองเปิดอันนั้นดูดิ
เอาแล้วมัน
เปิดดูสิ
อันนั้นน่ะ
มันขึ้นไม่ได้
ยก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้
รอ
เดี๋ยว
สงสารน้องมากเลยน้องขึ้นไม่ได้
พี่เน่งถึงกับต้อง
เสือ
มันเป็นไข่
ทำใจ
เอาไปแกงได้ไปแกงได้
เสือ
เฮ้ยไม่มีเลย
อันนี้ออกได้แล้วมั้ง
เอาออกได้แล้วค่ะเพราะว่ามันแก่แล้ว
อันนี้มันโตหมด
รุ่น
เอาไม่
แล้วครับ
เมื่อวานนะคะรุ่นเมื่อ
เอาแกะดิ
ไม่ต้องเอาออก
วาน
ผม
ก็ได้ทำเป็นเชื้อก็ได้
เอาไอ้ อ๋อให้เป็นเชื้อไปนะ
อ๋อ
เป็นเชื้อทับไว้ทับไว้
ให้เป็นเชื้อโอเคโอเค
พี่เน่งไม่ต้องทับ
เราทับไว้ทำไมเดี๋ยวมันจะไป
เฮ้ยปล่อยไปเลย
พี่เน่งไม่ต้องปิด
มันจะ
โอ้ย
เดี๋ยวเชื้อมันจะเน่า ต้องให้มันโดนแดดด้วย
อ๋อเอาไม้มาล้อมคอกโอ
เอาตั้ง้มาเลย
โอ้ย FC
โอ
ตั้งไว้เลย
เปิดตรงนี้เปิดตรง
นี่พี่
้
นี้
เน่ง
ยสวยจัง
พี่เน่ง
เอาไม้อะไรนะ
ผมว่าเอาฟางเอา
พี่
พี่เนสังเกต
ฟาง
เน่งเราลื้อเลย
อะไรตอนแรกอะ
เอาไม้นั่นน่ะมาตั้ง
เราลื้อเลย
อย่าลื้ออย่าลื้อเขา
ไว้
โอ้ไม่ลื้อ
บอกว่าถ้าลื้อเนี่ยมันจะไม่ขึ้น
บ่ โอ
แล้วเมื่อกี้สัง
เพราะ
้
เกตอะไรยังไงถึงเปิด
ว่ามันความชื้นมัน
นั่นไงอันหนึ่ง
ไม้นี้ดูอ่ะ
เอาไม้อันนี้มาตั้งไหมล้อมไว้นี่
เห็นแค่นี้นิดเดียวเห็นแค่นี้
อ๋อเห็นแค่เหลืองแง้ม
เห็นแค่
โอ
แง้มออกมา
เหลืองนี้เนี่ย เฮ้ยอะไรวะ
้
อ๋อ
แล้วคุยไปอะไรวะ แล้วก็เลย
FC ตะลึงเลยเห็ด
อะไรเนี่ย
เห็ดมันเลือกเกิดไม่ได้เนาะมันก็
โอ้
เออ
เกิดในที่คับ
อ๋อนี่
ย
แคบมากเลยเนาะ
กำลังเกิดนะเนี่ย
มันเลือกเกิดที่นี่ไง
มันเลือกเกิดไม่ได้
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 7 8 9โอ้19ดอก
ย
นับตรงโน้นยังสองดอกยัง
19
โอ้นับแล้วครับผม
โอ้ย FC
อันนี้ลองแง้มๆดูสิมันมีไหมใต้
กำลังคุยกันอยู่ดีๆนะ
ไ
ถ้า
FC
ม้
แง้ปุ๊บมันจะหายเลยนะ
มันไม่หาย
พี่เน่งนี่ก็ได้นี่เอาเล็กๆ
โอ้
เมย์แง้มไหมทุกคนขอให้แง้ม
อะไม้เล็กๆอะมาล้อมๆอะค่ะ
แง้มดู
ไม่ให้มันหายใจไม่ต้องไปทับ
อยากเห็นเฉยๆว่ามันมี
แง้ม
มัน
หรือเปล่า
นิดเดียวเนาะ โอ้ยตัวนี้แน่นไม่น่าจะ
โอ้เหลือเชื่อเนาะ
โอ
ไม่น่าจะมีใช่ไหม
้
มันอยากขึ้นมากเลย
โอ้
โอ้
มีอีกแล้ว
โอ้
นั่นไง
โอ้ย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 
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้น้องอยากงอกอ่ะน้องอยากเกิดมาก
โอ้
น่าจะมีทุกอันอ่ะ
เลยอ่ะ
น่าจะมีทุกอันนะ
เนาะ มันเอาเนาะ
เพราะว่า มันมีเชื้อไง
มันอบเอาเนาะ
น้องอัดอั้นอยู่นะฮะน้องอยากงอกมากเลยนะ
ต้องย้ายไม้ออกแล้วเอาออกได้แล้วน้องแม่ทำเหมือนหนูว่า
เหมือนที่เราจะย้ายไม้ออกมาเลย
ต้องย้ายไม้ออกแล้ว
ไม่ ตอนนี้มันคงความชื้นอยู่ไงความชื้น
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วน้องเมย์
เอาออกเลยไหม
โอ
ช่วยกันเอาออก
ถ้าออกมันก็แห้งนะ
้
อ๋อมันแห้ง
แห้งมันก็ไม่ขึ้น
เพราะว่าไว้อย่างนี้แหละ
มันชื้น
เราแง้มดูเฉย
เอา ไว้ให้มันเป็นเชื้อก็ได้
อุ้ยตายแล้วอุ้ย
เอาไว้
โอ้เอาไปทำอีกเหรอ
เอานี่
อย่าทับพี่เน่งมันต้องแง้ม
อุ้ยทำทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้ทับมันเลยพี่เน่ง ให้มันเป็นธรรมชาติของมัน
ยัง นี่มันเป็นลูกหมาแล้วนะ
<laughs>
เอาไม่เอาเหรอ
โอ้นะสุดยอดจริงๆนะครับนี่นะฮะบรรยากาศล่าสุดจากทุ่งนา
โอ้ FC ทุกท่าน นะถึงกับ
พล
มีอะไร
ตะลึงกันเลยทีเดียว
ที่ดินพี่เน่งนะฮะ
ว่าน่าจะมีอีก
นะคะ
กรีดลั่นทุ่งนะ
โอ้กรีดลั่นทุ่งเลยนะ
ลั่น
แล้วนะฮะ
FC
ทุ่งเลยนะ
เจอ
ลั่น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 
เจอเยอะมากเลยนะครับนะโอ้ไม่
คลิปนี้นะ ฝากไว้เพียง
หู
น่าเชื่อ
แค่นี้นะสวัสดีค่ะ
ดับเลยเนี่ย
งานนี้เจอด้วยเจ้าตัว
หูดับเลยเหรอ
ไม่ใช่มันติดฝาขึ้นมาเลยเหรอ
เองนะฮะ
ลั่นทุ่ง
เฮ้ยผมว่าแง้มไปแง้มมานี่ได้เต็มหม้อ
เดี๋ยวเต็มเลยนะเนี่ยดูดิ
โอ้โหคิดลั่นทุ่งเลยนะ
แดดจังคือมาไปแกง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะโดนเหรอลูก
หามาอยู่เขาก็ได้อยู่
ถ้ารอบนอกพอมันก็ไม่มีมันก็ไม่อบ เดี๋ยวมันก็แห้งไง พอแห้งปุ๊บมันก็ตาย เออ มันต้องปิดความชื้น
เอาไงดี
งั้น
โอ้ยอย่างนี้แหละ
งั้นเอาไม้ยกขึ้นบนนี้ ให้มันมีที่ร่ม
อ๋อได้ได้อย่างนั้น
เอาไหม
เอาแนวตั้งไหมล่ะ
อ่ะนี่ยกไปนี่ตรงเนี้ยนะน้องเมย์
หนักอยู่มันหนักอยู่นะ
ร่มไง
เออให้มันต้องร่มๆ
เออมันจะได้ไม่โดนแดดเนาะ
เห็ดละโงกใช่ไหมเขาเรียก
หนึ่งสอง
เห็นหรือยังตรงนี้นะ
เดี๋ยว
มีสอง
มันมีสองมันมีสอง
เอาวางไว้
ยกทีละอันพิน
ทับไป
ยกที เพื่อนยกฝั่งนู้น
ถ้าแพนเป็นร่มให้มันเนาะ
ดู อันนี้คือรอดูว่ามันจะเกิด
ทำบ้านให้เห็ดนะครับ
ตรงเลยไหมครับ
ทำบ้านให้เห็ด
ทำบ้านให้เห็ด
บ้านให้เห็ด
ทำบ้านให้เห็ด
ทำบ้านให้
เฮ้ยข้างหลังป้าสมอนก็มีนะเห็ด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
อ๋อฝาไม่ใช่
หลังจากที่เราเจอเห็ดนะฮะ
เชื่อสิว่าทุกคนวันนี้ทุกคนจะมานั่งแง้มไม้
<laughs>
แง้มดู
ระวังระวังมาดีทับขา
เดี๋ยวจะเปิดไพ่เลย
นี่ตัวนี้ก็มีนี่
ไหน
ยายา
ยายายา
อยู่ที่
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่ดิ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
น้องขึ้นไม่ได้โดนทับไว้
โอ้
เอาออกมาเลยอันนี้ต้องเอาออกมา
อุ้ย
ทำบ้านไว้ทำบ้าน
ปล่อยให้มันเป็นเชื้อ
เยอะเลย
อ๋อมันเป็นมอสอุ้ยมีหนอนด้วย
ทุกตอเลยเว้ย
โอ้ เดี๋ยวเปิดโต
ไม่ใช่ว่าใต้โน้นเต็มไปหมดเลยเหรอน่ะ
พี่แดงถ้าเกิดกลับมาไอ้ไม้มันจะเคลื่อนย้ายไปนะ
ต้องอยู่
จะแง้มกันทุกตัวแล้ว
ตื่นเต้น
อย่างแง้มเลยไว้
เห็นเห็ดแล้วตื่น
ผมว่ามันต้องมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย
ไงผมว่าแล้วต้องมีคนอยากจะแง้ม
แง้มหน่อยสิ
เออเอา
เปิดไพ่
โอ้สั่นสั่นน้องเมย์อย่าสั่น
ลั่นทุ่ง
อันนี้แน่น
โอ้นี่
ไม่คือเราเห็นเห็ดเราตื่นเต้นเราชอบดูเห็ด
อาเม
มันน่า
พอเนาะ
ใช่
เอาไว้นี่แหละเพราะว่า
ลั่นทุ่ง
ตรงนี้ต้องทำป้ายมาติดนะ บ้านเห็ด <laughs> ติดต้นไม้เนี่ย
โอ้
ทำไงจะไปอัปเดตยังไงทัน
ไกลแล้วไกลแล้ว2 นาที
เอาใต้นั้นมีไหม
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
อ๋อเปิดไปแล้วเปิดไป
เปิดแล้ว
อันนี้เปิดแล้ว แต่ในขอนี้ยายว่าน่าจะมี
เอาสงสัยอันไหน
เยอะๆเลยรอให้มันขึ้นมาข้างเหรอใช่ไหม
พี่นิกนี่อันเนี้ยตัวระวัง ฮะ ตัวนี้เนี่ยที่ต้องระวังเนี่ยจะมาคุยเขี่ย
เห็ดใหญ่จึง
เชื้อมันกำลังออกเลย
ละโงกไหมเขาเรียกเห็ดละโงกไหม
จะละโงก
เห็ดละโงกนะครับผม
โอ้โหบ่อเงินบ่อทองเลย
นี่ถ้ามันไม่โดน
สีทอง
จะออกมา
รู้ไหมรุ่นนี้ที่เขาไปแกงเมื่อวานอ่ะ
มีก็
พี่เมย์
หาต่อนะครับ มีสงสัยอยู่นะครับ
หาเห็ดกัน
รุ่นที่เขาแกงเมื่อวานนั่น
มีแต่ตะขาบ
เพราะว่าถ้ามันเปิดเลยมันก็จะไม่มีความชื้น
เชื้อน่าจะกำลังไปไม่ถึง
เอาไว้ข้าง
เปิด
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆที่มีดอกอยู่
เกิดอะไรขึ้นพี่เมย์เปิดทุกตอนเลยตอนนี้
จะได้หายสงสัย
หายสงสัยนะ
มีทั้งความชื้น
นี่ตรงนี้5 ดอก
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้มันอาจจะ
ใจเห็นยัง
เอายังไม่ครบทุกตอนเลยพี่เมย์
ไข่นี่พรุ่งนี้จะเหลืองอ๋อยเลยนะ
ใต้ไม้นั่น
เขาเปิดกันแล้วเห็นแล้ว
ใต้ไม้
ตรงนี้5 ไข่นะ
ที่มุมนี่ไงโอ้
โอ้มาดูนี่ช็อตเด็ด
นี่อยู่ใต้นี้
เขากรีดไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้โอ้กรีดอีกรอบก็ได้อะ
เปิดที่เขาเองก็ได้เปิดแผ่นล่าง
โอ้ตกใจว่ากรีดอะไรกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้
เอาเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อ๋อเพิ่งมาที่หลัง
เขาเห็นแค่
สตอรี่
เดียวนะ
แค่นิดเดียว
สตอรี่มาทีหลัง
เปิดขึ้นมาโอ้ยเยอะเลย
เอาให้มันเป็นเชื้อเนี่ยแหละมันกินไม่ได้แล้วแหละ
กินไม่ได้
อุ้ยมันอยู่ในนี้
ไหน
อยู่ในรูนี้
เอา
เลยในรู
เออ
รูนี้
เออ
อุ้ยนี่
โอ้พี่เพิ่งทำรูเมื่อกี้ อันเก่าอันเก่าอันนี้อันเก่าอันนี้
พี่เหน่งมุงหลังคาให้
อันนี้อันเก่า
มุงหลังคาให้น้องเห็ดนะ
เพราะว่า ถ้ามันเปิดมันก็จะนี่
โอ้
นี่
มาทีหลังก็กรีด
มาทีหลังกรีดดังกว่า
เราเปิดเจอมันไม่กล้าโตมันอยู่
ตกใจบอกมนุษย์เยอะ
มันตกใจเสียงกรี๊ดแล้ว
อันนี้กินเอาไปปิ้งได้ไหมเนี่ย
โตแหละแค่เราอย่าเอามือไปจับ
เห็ดนี่มันไม่เหมือนเห็ดข้าวไข่เนาะ
แถวนี้ใช่หมดเลยเนาะเนี่ย
นี่ไปปิ้งใส่เกลือกินได้ไหมอ่ะ
เอาไปปิ้งเอาไปปิ้ง
ได้ หมดได้หมด
มันปิ้งใส่เกลือกินอร่อยมากนะ
ปิ้งแค่
เหมือนกับเห็ดออรินจิ
ปิ้งแค่5 นาทีมันก็สุกแล้ว
โอเคนะครับผม
เกลืออะไรเงี้ย